หลังจาก Hero of Olympus มันก็จะมี Trial of Apollo 5 เล่ม แล้วมันก็จะมีเรื่องของนิโคออกมา
อืม
เป็น The Sun and the Star เป็นของนิโคกับวิลเล่มแรกก็คือนิโคกับวิลลงไปที่ทาทารัสด้วยกันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง เล่มที่สองคือ The Court of the Dead ก็คือเล่าเรื่องสั้นๆก่อนยังอ่านไม่จบนะ
อื ม
<laughs> แต่ว่าเล่าเรื่องสั้นๆก็คือเฮเซลอยู่แคมป์จูปิเตอร์ก็มาขอความช่วยเหลือจากนิโคเพราะว่า มีเหมือนแบบเขาอ่านเป็นภาษาอังกฤษเขาไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรเป็นแบบพวก monster พวกปีศาจอะเรียกใช้คำนี้ปะภาษาคือแบบมีบางคนมีบาง monster บางคนมาที่แคมป์จูปิเตอร์แล้วแบบเหมือนแบบ come in peace แบบไม่อยากเป็น monster แล้วไม่อยากทำร้ายคนแล้วไม่อยากฆ่าใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบก็แค่อยากแบบปรับตัวแล้วก็เหมือนแบบอยู่ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เฮเซลก็คือไว้ใจแล้วก็อยากให้โอกาสแต่ว่าคนอื่นๆในแคมป์จูปิเตอร์ก็คือ
อ๋อ
อะไรทำไมถึงให้ศัตรูเข้ามาอะไรเงี้ยเฮเซลก็เลยขอความช่วยเหลือจากนิโคกับวิลเพื่อที่จะเหมือนแบบมาช่วยให้ทุกคนในแคมป์จูปิเตอร์แบบ เหมือนยอมรับคนพวกนี้เพราะว่า monster พวกนี้เขามีแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้วแบบขึ้นมาบนโลกของมนุษย์อะเพราะที่นิโคกับวิลลงไปที่ทาทารัสเพื่อช่วยบ๊อบแล้วก็เห็นบ๊อบที่เคยเป็นไทแทนที่เหมือนแบบพลิกตัวมาเป็นแบบคนดี พวก monster ซึ่งตอนนี้เขาก็แบบขอไม่เรียกตัวเองว่า monster ขอเรียกตัวเองว่าเป็น mythic เป็นก็ค่อยๆหายไปทีละคนเพราะฉะนั้นนิโควิลกับเฮเซลแล้วก็มีแบบแฟรงค์อยู่ใน background ก็เหมือนต้องไปสืบแล้วว่าแบบเฮ้ยใครกำลัง kidnap พวกนี้ไปเพราะในที่สุดแล้วอะคนพวกเนี้ยก็จ้องที่จะจับเฮเซลไปด้วย
ฮะ
ใช่
อ๋อ
จะให้แบบ spoil หรืออันนี้แบบเอา
โอเค
spoil หรือไม่ spoil หรือจะเอาแค่แบบโครงเรื่องโดยรวม
เออ เอาโครงเรื่องก่อนละกัน
โอเคงั้นโครงเรื่องแบบไม่ spoil คือก็คือประมาณนี้ก็แบบ ก็เป็นแบบ concept ที่น่าสนใจอะไรอย่างงี้เพราะแบบริกเขาก็จะมีเรื่องแบบการยอมรับการอะไรที่แบบมันเพิ่มมาในหนังสือเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแบบมันมีเขียนคู่กันกับนักเขียนอีกคนก็คือริกไม่ได้เขียนคนเดียว
อืมอ๋อ มาร์กอะไรอะโอชิโร่เนี่ยเหรอ
ใช่เป็นเขียนกับมันจะมีมาร์กกับริกเขียนด้วยกันแต่จะเป็นเฉพาะเรื่องของนิโค ที่เขียนด้วยกัน
อืมอืม
มันก็จะมีคนวิจารณ์เล่มสองเล่มนี้ของนิโคว่าสไตล์การเขียนนะเหมือนแบบมันพยายาม Gen Z มันพยายาม ใช้ภาษาที่เหมือนแบบ คนหลายๆคนก็มองว่า cringe อะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งแบบเล่มอื่นของริกไม่เป็นเขาก็เลยเมาส์กันว่าเป็นเพราะว่ามาร์คโบชิโร่แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า จริงๆแล้วมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมพยายาม Gen Z นี่คือ ยังไง
คือเช่นแบบเรียก เหมือนแบบนิโคเรียกวิลว่าแบบ sassy Solangelo อะไรเงี้ยศัพท์ที่มันอาจจะมีความแบบ ผู้ใหญ่คิดว่า Gen Z พูดแบบนี้แต่จริงๆแล้ว Gen Z ไม่ได้พูดแบบนี้
อ๋อโอเค
ก็จะแบบมีแบบภาษาแนวนั้นเยอะ
แล้วคือ อืม แล้วคือคนส่วนใหญ่คือแบบ ไม่ชอบ
ไม่ชอบหลายๆคนก็คือไม่ชอบ วิธีเขียนแบบนี้แล้วก็แบบรู้สึกว่าอ่านแล้วมันไม่เหมือนเพอร์ซี่แบบ ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ คิดว่าแบบทุกคนก็ชอบนิโคกับวิลมากก็อ่านต่อแบบรู้สึก สำหรับเขาคือเขารู้สึกว่า เออ ริกเป็นคนที่เขียนอะไรไปแล้วลืม อะไรที่มันอยู่ในแบบ
อืมโอเค
อะไรที่มันอยู่ในแบบเพอร์ซี่5เล่มแรก Hero of Olympus นางลืมแล้วนางก็จะทำให้เหมือนแบบกลายเป็นว่า พัฒนาการหรือพล็อตอะไรต่างๆอ่ะนางก็แบบเหมือนผิดจากที่เคยเขียนไว้พัฒนาการของตัวละครก็ถอยหลังอะไรเงี้ย แต่
อ่ะ
เหมือนแบบตัวละครมันอบอุ่นหลายๆคนผูกพันมากมันก็เลยแบบถูกคนก็ยังอ่านกันเยอะอะไรเงี้ย
โอเค
ใช่ก็แบบมีคือนางเป็นคนที่แบบคือทุกคนรู้ว่านางเขียนอะไรไปนางจำไม่ได้แบบในเพอร์ซี่มันก็จะมีการบอกว่าแบบ ภาษาไทยออกเสียงยังไงอะไรไบแองกาเบียง พี่สาวนิโคอ่ะ
อ่ะฮะ เบียงก้าเหรอ
เออก็คือแบบไปเหมือนเลือกที่จะเกิดใหม่แล้ว แต่ใน Sun and the Star ก็ยังกลับมาเป็นผีอีกอะไรเงี้ยแบบ นางเขียนแล้วนางลืม <laughs> นางไม่กลับไปอ่าน editor ก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันมีอย่างนี้ใน
อืม
The Court of the Dead ที่รู้สึกว่าแบบ ชอบที่ได้เห็นเฮเซลชอบที่ได้เห็นแฟรงค์แบบมันอุ่นใจอะไม่รู้ดิมันคือตัวละครที่แบบโตมาด้วยกันแล้วนี่ก็แบบอ่านเพอร์ซี่ซ้ำไปซ้ำมาแบบเกิน10 ปีแล้วอะไรเงี้ย แต่
โอเค
ริกทำพัฒนาการของตัวละครถอยหลัง
แต่
อันนี้คือแบบคำวิจารณ์แบบ number one อ่านแล้วขัดใจมากแบบ โดยเฉพาะเฮเซล
ถอยหลังหมายความว่าไง
คือเมย์จำได้ใช่ไหมว่าใน Hero of Olympus Hazel เขาจะแบบ control the mist ภาษาไทยใช้คำว่าอะไรไม่รู้
โอเค Control the best เอ
คือพลังของเฮเซลที่จะแบบ บิดเบือนความสิ่งที่คนอื่นเห็นอะ แกจำได้ไหม
อ๋อโอเค
เขาไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร
จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
คือเหมือนแบบแบบเหมือนในโลกของเพอร์ซี่ก็คืออะไรที่เป็น แบบ ความเป็นจริงที่แบบอาจจะมีปีศาจออกมาสู้กับ demigod อะไรเงี้ยมันจะมี mist ที่บังอยู่ไม่ให้ คนทั่วไปเห็นใช่ไหม
อ๋อ โอเค
ใช่ใช่อันนั้นแล้วเฮเซลก็คือมีพลังที่จะเหมือนควบคุมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบเฮเซลค่อยๆฝึกแล้วค่อยๆเรียนรู้ที่จะทำระหว่าง
โอเค
Hero of Olympus จนถึงเหมือน Battle ตอนที่เพอร์ซี่กับแอนนาเบธออกมาจากทาทารัสตอน House of Hades แล้วเฮเซลก็คือใช้พลังนี้แบบเก่งมากถึงขั้นที่เฮคาดีที่เป็นแบบ Goddess อะคือเก่งมากยอมลงมาช่วยยอมลงมาสู้ข้างกันแล้วก็ชนะมีเดียซึ่งเป็นแบบ witch ที่มีพลังมากแล้วก็ชนะไอ้แบบยักษ์ที่เป็นลูกกายา แล้วเฮเซลก็คือใช้พลังนี้แบบเก่งมากแบบเชี่ยวชาญถึงขั้นที่เทพียอมลงมาช่วยอะแบบ
โอ้
ทีนี้พอมาเล่มนี้
อืม
เฮเซล พลังถอยหลัง อะไรนิดเดียวทำได้นิดเดียวแล้วก็พูดถึงเหมือนแบบเป็นพลังที่กำลังค่อยๆพัฒนากำลังฝึกใช้อยู่ใช้แค่แบบ3
อ้าว
นาทีก็เป็นลมแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบ
อ้าวโอเค
แล้วใช้กับอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบซึ่งโหตอน Hero of Olympus มันเป็นพลังที่แบบเฮเซลเขาแบบใช้เก่งมากอะ คือมันไม่ได้แปลว่าเขาพัฒนาไปไม่ได้อีกนะแต่ว่าเขาเขียนเหมือนกับว่าเฮเซลกลับไปเป็น beginner ทั้งที่มันเหมือนแบบจริงแล้วพลังนี้มัน advance ไปแล้ว
อืม โอเคคนก็เลยแบบขัดใจ
อันนี้เขาขัดใจเองนะเขายังไม่ได้ดูว่าคนอื่น อะไรไหม ยังไม่ได้เข้าไปดูแต่ด้วยความที่เขาอ่าน
อ๋อ
Hero of Olympus ใหม่บ่อยมากแบบเป็นเซตที่ชอบที่สุดอะไรเงี้ยแบบเขาเห็นชัดเลย ว่า จำไม่ได้ว่าตัวเองเขียนอะไรไปบ้าง
อืม
แต่สิ่งที่คนจะคอมเมนต์กันเยอะคือเรื่องของแบบพี่สาวนิโคที่
อ๋อ
ในเล่มแรกของ Adventure Nico แบบกลับมาเป็นผีเฉยเลยอะไรเงี้ยทั้งที่จริงแล้วบอกว่าเขาเลือกที่จะเกิดใหม่ไปแล้ว
อ่า
มันก็จะมีเรื่องแบบเนี้ยที่แบบจริงแล้วมันก็จะมีหลายๆคนแบบคิดหรือเถียงกันว่าแบบจริงแล้วมันเหมือนก็แบบเขียนใหม่ไปเรื่อยๆหรือเปล่าแบบ มันก็ไม่ได้ดีเท่าเมื่อก่อนมันก็เหมือนแบบคุณภาพมันก็ไม่ถึงเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าแบบมันไม่มีอะไรภาษามันแบบ เด็กลงมันอะไรอย่างนี้แต่แบบ คิดว่าคือส่วนตัวเห็นด้วยว่าแบบมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเมื่อก่อนแต่มันก็ยังเป็นตัวละครและแบบ universe ที่แบบคนรักมากๆก็ยังไงก็ยังอยากให้เขียนอะไรอย่างเงี้ยแบบถึงแม้ว่าจะ <laughs> มีพังๆบ้างแบบทุกคนก็ยอมรับแล้วก็รู้ว่า นางก็จะมีพังๆแบบนี้
อืม ก็คือไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนว่างั้นเถอะ
ไม่เท่าแต่คิดว่าเป็นเพราะว่าแบบเรียกว่าไงดี the stakes aren't as high แบบ อ่ะคือเพอร์ซี่เล่มแรกก็คือถ้าไม่ชนะถ้าไม่สำเร็จโลกแตก Hero of Olympus กับ Trial of Apollo ถ้าไม่สำเร็จโลกแตก
อื ม
แต่เล่มอันนี้ไม่ว่าจะเป็นของนิโคหรือจะเป็นของเพอร์ซี่ที่มันมีออกมาเพิ่มแบบตอนนี้มี2เล่มแล้วแต่เดี๋ยวจะมี3เล่มเมรู้ป่ะอันนี้
อืม เออ ไม่รู้
<laughs> โอเคสรุปคร่าวๆก็คือมันมีแบบ adventure แบบเป็นของ Percy Grover กับ Annabeth ขึ้นมาใหม่3เล่มที่เป็นเหมือนแบบ Percy กำลังจะ สมัครเพื่อเรียนมหาลัยที่นิวโรมแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการสมัคร Percy ต้องทำ quest ให้พวกเทพอย่างน้อย3อันซึ่งมันก็จะแบบเป็นเล่มๆไปเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบ ถ้าแบบ stakes aren't high อ่ะแบบมันก็สนุกมันก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ถ้าเพอร์ซี่ทำไม่สำเร็จโลกไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ได้ มี tension ตรงนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เหมือนแบบเป็นสิ่งที่เขียนขึ้นมาแบบเพื่อ ขอบคุณแฟนคลับอะไรเงี้ยว่าแบบแฟนคลับรักตัวละครพวกนี้แล้วอยากเห็นตัวละครพวกนี้ก็เหมือนแบบโอเคก็ทำแนวนี้ไปต่อแต่มันก็จะไม่ได้แบบ อินเบอร์นั้นแบบมันไม่ได้แบบโลกแบบจะพังแล้วแบบเพอร์ซี่ต้องไปช่วยโลกนิโคต้องแบบกู้โลกอะไรอย่างงี้
อ๋อ อืม
มันแล้วมันก็จะมีคนเถียงกันว่าแล้วเรื่องพวกเนี้ยแบบมันเหมือนมีบทเรียนไหมซึ่งมันก็จะมีคนที่บอกว่ามันก็มีนะเหมือนแบบ เรื่องของนิโค ที่มีมา2เล่มมันจะเป็นเรื่องของการยอมรับความรู้สึกตัวเองการสื่อสารกับคนอื่นเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แบบ จากในเล่มแรกของอันเนี้ยแบบก็คือนิโคลงไปที่ทาทารัสเพื่อไปช่วยบ๊อบที่โดนนิกซ์เหมือนแบบกักไว้เพื่อล่อนิโคลงมาอะไรเงี้ยจำไม่ได้เหมือนกันว่าทำไม
อืม
แต่สิ่งที่นิกซ์ทำคือทำให้ความรู้สึกที่เป็นลบในตัวนิโคอะ
อืม
ออกมาเป็น physical form คือมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่า cacao demon ก็จะเป็นแบบตัวเล็กๆอะ
โอเค
เป็นเหมือนแบบปีศาจตัวเล็กๆที่เหมือนแต่ละตัวเป็นตัวแทนของความรู้สึกนิโค ก็จะมีความเหงา
อ๋อหมายถึงว่าเป็นปีศาจที่อยู่
ความ ที่เหมือนแบบ นิกซ์ดึงออกมาจากใจของนิโคอะ ก็คือกลายเป็นว่าแต่ละตัวเป็นตัวแทนของความรู้สึกเชิงลบในตัวนิโค
อ๋อ อืม
ซึ่งแล้
โอเค
วพอมาเล่มที่2เนี่ยก็คือมันก็จะมีเรื่องของการแบบยอมรับความรู้สึกตัวเองเยอะซึ่งเขารู้สึกว่าบิ๊กริกก็พยายามใส่บทเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนวิธีเขียนมันยัดเยียดบทเรียนแบบ เพอร์ซี่ 3เซตแรกอะแบบแน่นอนว่ามันก็จะมีบทเรียนแฝงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มันจะไม่ใช่แบบเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่ตอนเนี้ยมันมีความแบบเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเราต้องยอมรับอารมณ์ตัวเองมีแบบนิโคก็จะแบบไปพูดกับคนที่แคมป์จูปิเตอร์ก็แบบบางทีทุกคนก็มีความรู้สึกแบบนี้แต่ฉันก็เรียนรู้ที่จะแบบอยู่กับมันและยอมรับความรู้สึกเชิงแบบลบในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ มันมีความแบบมันเหมือน therapy talk อะนิดนึงอะเหมือนแบบ คือเข้าใจ message นางนะแบบแต่ว่ามันก็มีความแบบ บทเรียนมันไม่ได้แบบ natural มันไม่ได้แบบใส่เข้าไปอย่างเป็นธรรมชาติอะมันเหมือนแบบมี agenda แบบนี่คือบทเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับเขามันก็เหมือนแบบเป็นวิธีเขียนที่เด็กลง
โอเคแบบ อืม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 
เพราะเหมือนเป็นการบอกคนอ่านเลยว่าแบบนี่แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องคิดเองแบบนี่ก็มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเด็กที่อ่านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้อะไรแบบมันก็อาจจะชัดเจนดี แบบเราก็โตแล้ว
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม ว่ะ
เมย์อาจจะงงเพราะว่า ไม่ได้ห่างหายไปจากเพอร์ซี่
ใช่ค่ะกำลังประมวลผล อย่างยาวนาน
อ่ะจริงแล้ว Trial of Apollo ดี
อืม
รู้สึกว่าเป็นเซตสุดท้ายที่แบบเป็นเรื่องของอพอลโล
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง อ๋อ
ที่ลงมาเป็นมนุษย์บนโลก
คือเป็นเรื่องแบบ อ๋อ โอเคแล้วก็ชื่ออพอลโลเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ชื่อ The Trials of Apollo
ไม่ใช่แล้วพออพอลโลลงมาก็เป็นมนุษย์ที่ชื่ออพอลโลอย่างเงี้ย
อ๋อชื่อเลสเตอร์ชื่อเลสเตอร์
อ๋อ โอเค
แบบโดนซุสแบบเสกให้กลายเป็นมนุษย์เพื่อโทษอพอลโลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน
อืม
Hero of Olympus
อืม ว่ะ โอเคแล้วเล่มเนี้ย The Court of Dead มัน แบบ spoil นิดนึงได้ไหมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ก็ จากที่เล่าไปก็คือโครงเรื่องประมาณนั้นแต่ยังอ่านไม่จบเหลือประมาณ100หน้านิดๆแต่ว่าสรุปก็คือคนที่จับ พวก monster พวกนี้ไปแล้วก็แบบตอนนี้ก็คือจับเฮเซลไปด้วยก็คือ เขาเรียกตัวเองว่า The Court of the Dead คือเขาคือคนที่ตายแล้วเช่นเป็นเรียกอะไรดีเป็น figure ในประวัติศาสตร์ที่รู้สึกว่าที่เคยทำอะไรแย่ๆไว้เยอะพูดง่ายๆทำร้ายคนอื่นแต่รู้สึกว่าตัวเองแบบโดนกระทำผิดแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบที่ตัวเองต้องไปโดนตัดสินใน Underworld เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนหาวิธีหนีออกมาตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหนีออกมายังไงแล้วก็ตั้งแบบศาลตั้งคอร์ตของตัวเองขึ้นมาเพื่อตัดสิน
อื
คนอื่นโดยเฉพาะพวก monster เพราะมองว่าอะไรคือการที่วิลกับนิโคลไปทำให้ monster หลายๆคนไม่อยากเป็น monster แล้วแบบมันไม่ใช่มันผิดธรรมชาติของโลกเพราะฉะนั้น monster ที่แบบ เหมือนแบบไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือแบบก็อยู่ของเขานิ่งๆอะไรเงี้ยก็คือเหมือนจะโดนจับมาแล้วพวกนี้ก็คือตัดสิน แล้วมัน สรุปว่ามันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบ ตัวหลักที่ทำแบบนี้ก็คือคนที่เคยอยู่กับเฮเซลใน Underworld ตอนที่เฮเซลตาย แล้วก็รู้สึกว่าการที่เฮเซลตายแล้วอยู่ๆนิโคก็เอาเฮเซลกลับขึ้นไปอยู่แบบกลับไปมีชีวิตอะ
อ๋อ
มันไม่ยุติธรรมก็เลยจับเฮเซลไปตัดสินด้วยแล้วก็ขังทุกคนเอาไว้ ในที่แห่งหนึ่ง แต่แล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่ตัดสินคนแล้วเอามาไว้ที่ที่นี่เพิ่มอ่ะ ก็คือจะใกล้เคียงเป้าหมายมากขึ้นแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป้าหมายนั้นคืออะไร
โอ้ ว่ะ
ใช่ก็แบบอันนี้มันก็มีพล็อตแบบรู้สึกว่าเล่มนี้ก็อาจจะเป็นเล่มแรกในหลายๆปีที่ผ่านมาที่แม่งมีความแบบ แบบเอาตายอยู่อะไรเงี้ยแบบถ้าทำไม่สำเร็จก็คือเพื่อนตายจริงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ก็มีความแบบ <gasps> เฮเซลผ่านอะไรมาไม่มากพอแล้วหรออะไร
คือฟังดูก็
ปล่อยเฮเซลไปเถอะ
อ๋อก็คือแล้วที่บอกว่าแบบเฮเซลเหมือน พัฒนาการถดถอย ก็เพราะว่าสู้พวกนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
อือหือ คือ ไม่เชคือเขารู้สึกว่ามันพัฒนาการถดถอยเพราะว่ามันใช้ mist เหมือนแบบเป็น beginner อะเหมือนแบบเมื่อก่อนคือใช้รบใช้แบบชนะ battle แต่ว่าตอนนี้คือแบบใช้นิดเดียวก็พังใช้นิดเดียวก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบแล้ววิธีที่คนอื่นพูดถึงก็จะแบบโอ้ย you กำลังฝึกอยู่โอ้ย I กำลังฝึกอยู่พูดเหมือนแบบเฮเซลเป็น beginner ที่เพิ่งเริ่มใช้พลังนี้แล้วมันก็เลยทำให้เฮเซลอาจจะไม่ชนะ ในการต่อสู้กับคนพวกนี้ณตอนนี้
อืม
ซึ่งเขารู้สึกว่าถ้าริก กลัวว่าถ้าเฮเซลแบบพลัง advance เกินไปใช่ป่ะแล้วมันจะทำให้เรื่องแบบ แบบแล้วเฮเซลก็แบบพลังมากพอที่จะชนะคนพวกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแทนที่จะทำให้พลังของเฮเซลถอยหลังอะริกควรทำให้อุปสรรคยากขึ้น
อืมเออ make sense
อืมอันนี้คือแบบ <laughs> critique ของเขาแต่แบบ ยังไงก็แบบชอบกันที่แบบปล่อยมาเรื่อยๆแบบได้เจอตัวละครพวกนี้ใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบเป็น safe zone คิดว่าเป็น safe zone ให้หลายๆคนเลยอะไรเงี้ย
อืม ว่ะ คนชอบอ่านหนังสือ
ใช่ แล้วก็ ก็จะมีตัวละครที่เขารอ ทุกปีเขาซื้อเพอร์ซี่เล่มใหม่เขาจะรอว่าจะมีการพูดถึงตัวละครตัวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นแล้วปีนี้เป็นปีแรกที่แบบมีการพูดถึงตัวละครนี้ขึ้นมาเขาแบบ ในที่สุด
วันนั้นก็คือ อ้าว
เอาเป็นว่าถ้าไม่อยาก spoil ต้องหยุดฟังตรงนี้
อ๋อ <laughs> โอเค
ต้องบอก
อ๋อ spoil alert
ใครไม่อยาก spoiler alert ภายใน 5 4 3 2 1 คือใน Trial of Apollo เล่ม 3 อ่ะ เจสันตาย
เอา
อันนี้เมย์รู้ไหมเนี่ย
โอเค แล้ว
เขา
รู้รู้
แล้ว เขารักแบบตัวละคร7คนนั้นจาก Hero of Olympus มากมากที่สุดอะไรเงี้ยเขารับไม่ได้คือเขาทำเหมือนแบบเพื่อนในชีวิตจริงหายไป
เออ
คือพวกที่ชอบเจสันมากทุกปีที่ปล่อยเล่มใหม่ออกมาก็จะแบบปีนี้จะมีการพูดถึงเจสันไหมปีนี้จะมีการพูดถึงเจสันไหมเล่มนี้เพราะว่านิโคสนิทกับเจสัน
โอ้
ก็คือเป็นบ้าเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
แล้วคือจะเอาเจสันกลับมา
ไม่ได้เอาเจสันกลับมาเลยด้วยซ้ำแค่พูดถึงเฉยๆ ติ่งเจสันตอนนี้แบบแค่พูดถึงเจสันก็ใจอุ่นแล้วแต่คือพออ่านแล้วก็อยากร้องไห้นะเพราะว่าแบบนิโคก็พูดว่าแบบ มันจะมีช็อตที่ เหมือนแบบวิวกับนิโคไปแคมป์จูปิเตอร์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิวก็แบบใส่เสื้อสีม่วงแบบไอ้ก็จะแบบ look good อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ นิโคก็นึกขึ้นมาได้ว่าแบบมันก็มีเพื่อนอีกคนที่แบบหน้าตาคล้ายๆวิวอะไรเงี้ยผมทองแล้วแบบใส่สีม่วงก็ look good เหมือนกันอะไรเงี้ยก็แบบ นิโคก็แบบเคยมองว่าเจสันเหมือนแบบเป็นพี่ชายเป็น brother แต่ว่าตอนนี้เจสันก็แบบหายไปตลอดกาลอะไรเงี้ยก็บอก จะดีใจหรือจะเจ็บดีก็ไม่รู้ แต่มีพูดถึงหลายรอบเพราะว่าแบบสำหรับนิโคเจสันเป็นคนที่สำคัญและเป็นคนที่ทำให้เหมือน
ว่ะ
เป็น step แรกของการที่นิโคแบบยอมรับตัวเองแล้วก็ตอนนั้นก็คือยอมรับว่าตัวเองเป็นเกย์ใช่ไหมตอนแบบ Hero of Olympus อะตอนเพราะว่าเจแล้วก็แบบมีเจสันที่แบบเป็นคนแบบยอมรับเป็นคนแรกเลยเพราะฉะนั้นพอมันเป็นเรื่องของนิโคมันก็เลย มีการพูดถึงเจสันขึ้นมา แต่จริงแล้วตอนแรกตอนเห็นปกอะเนเห็นไหมว่าตรงมุมมันจะมีแบบ3คนที่ยืนอยู่เป็นเงาเงาอ่ะ
อืม อ๋อโอเคเห็นเห็น
คือตอนแรกคนก็คิดกันว่าแบบจะเป็นเจสันเป็นเจสันอะไรเงี้ยไม่ใช่เจสัน
คิดว่า
เจสันยังไม่กลับมา
อ่ะ แล้วคิดว่าเขาจะเอาเจสันกลับมาไหม
เป็นเรื่องเศร้า คิดว่าไม่ แต่ว่า
จริงเหรอ
เราจะมีความหวังต่อไป
ทำไมอ่ะ
รู้สึก คือ เออ ลิกเป็นเงี้ยแหละ ลุงคะ ก็ ฉันคิดว่าไม่แล้วอะไรเงี้ยเพราะแบบเจสันก็คือแบบเหมือน ตายอย่างมีศักดิ์ศรีและตายอย่างมี purpose แบบ มี
อืม
การที่เจสันตายมันมีผลต่อพัฒนาการของอพอลโล
อืม
แต่ก็เป็นสิ่งที่เขายังไม่สามารถยอมรับได้ถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้ว
โอเค <laughs> ว่ะ
อืม คิดว่าก็ประมาณนี้รู้สึกว่าภาพรวมคือช่วงแรกๆแอบเบื่อเล่มเนี้ยแต่ว่าพอสักพักแล้วแบบมันเริ่มสนุกละมันเริ่มแบบเรื่องมันเริ่มเดินละ
อืม
ก็คิดว่าแบบสำหรับใครที่ชอบเพอร์ซี่ก็
ว่ะ
ไม่จำเป็นต้องอ่านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหลักแต่ถ้าชอบตัวละครพวกนี้อยากเห็นตัวละครพวกนี้เพิ่มอ่ะก็คุ้มนะสนุก
อืม สำหรับคนที่อยากอ่านนะคะ
มีอ่านไหมไม่อ่าน
<laughs> สำหรับคนที่อยากอ่านและเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
ห่างหายนานเกินไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมเดี๋ยวนี้ไม่อ่านหนังสือแล้ว
<laughs> เฮ้ยเราก็อ่านแต่เราไม่ได้อ่าน fiction
อ่านอีกแนวหนึ่ง
ใช่
non fiction ใช่ไหม
ว่ะ non fiction yes
คิดว่าประมาณนี้ เรื่องมันจะจบยังไงก็ ขออ่านต่อก่อน
<laughs> ขออ่านต่อก่อนแล้วอาจจะ spoil หรืออาจจะไม่ spoil
และ อาจจะค่อยมี spoil ในอาทิตย์หน้าถ้ายังไม่ move on ไปเล่มอื่นเราไม่มี plan ว่าเราจะทำอะไรต่อ
ใช่ค่ะ no plan ค่ะ
No plan ค่ะเลือกเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไป <laughs> ว่าอยากพูดถึงอะไร
สามารถมาฟังกันได้นะคะสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือ
ลิซซี่มีคำถามอีกไหม อืม ก็มาฟัง
คำถาม
เราพูดได้
ไม่มีคำถาม
พูดไปเยอะแล้วไม่เหลืออะไรให้สงสัยแล้ว
<laughs> ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับหนังสือก็สามารถคอมเมนต์ <laughs> กันได้นะ
ได้ ใช่หรือถ้ามีเล่มไหนที่อยากให้พูดถึงถ้าเคยอ่านแล้วหรือแบบอาจจะแบบอยู่บนชั้นหนังสือกำลังจะอ่านเหมือนกันก็เดี๋ยวจะ พูดถึงให้ฟัง
ค่ะก็ สำหรับEP แรกของเรานะคะก็น่าจะพอเท่านี้ค่ะ
เย
ข้อบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย